ยอดวิวไม่ขึ้น เพราะตั้งชื่อคลิป YouTube แบบนี้ ผมได้รวบรวม 3 รูปแบบนะครับ ที่พี่น้องเนี่ยหลายคนมักจะตั้งชื่อ YouTube เนี่ยที่มันอาจจะไม่ถูกต้องทำให้เรามีโอกาสได้ยอดวิวลดน้อยลงนั่นเองนะทั้งหมดนี้ในคลิปนะครับก็ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัว แล้วก็มาจากความรู้และประสบการณ์นะครับ พี่น้องท่านไหนที่เห็นเหมือนหรือเห็นแตกต่างอย่างไร ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะมาดูกันดีกว่านะครับ ข้อแรกก็คือว่าเวลาที่เราตั้งชื่อคลิป YouTube แล้วเนี่ย คนดูอ่านแล้วไม่เข้าใจ อันนี้ผมขออนุญาตยกจากตัวอย่างของคลิปประชาชาติธุรกิจนะครับนะพี่น้องลองอ่านดูสิครับว่าพี่น้องเข้าใจหรือเปล่าว่าคลิปนี้หมายความว่าอะไรหรือมีเนื้อหาอะไรนะปฏิบัติการศึกษาสหรัฐหันกลับไปจับปอเรียบร้อยเลยครับ พอปอเสร็จปุ๊บกลายเป็นจุดจุดจุดอันนี้หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าเวลาที่ระบบของ YouTube นะครับเขาเนี่ยจะแสดงชื่อคลิป YouTube เนี่ยเขาจะมีความยาวที่จำกัดนะว่าเขาจะแสดงกี่ตัวอักษร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องพยายามนะครับที่จะอธิบายนะชื่อคลิปเนี่ยให้คนดูเนี่ยสามารถอ่านได้ก่อนที่จะถึงจุดจุดจุดนั่นเองนะอันนี้ผมหาข้อมูลมานะครับว่าชื่อคลิปเนี่ยควรจะยาวไม่เกินกี่ตัวอักษรนะต้องบอกก่อนนะครับพี่น้องตัวเลขนี้เนี่ยมันอ้างอิงมาจากหลายๆแหล่งนะบางแหล่งก็บอกเท่านั้นเท่าโน้นเท่านี้ส่วนผมก็จะเอาคาบกลางๆที่เว็บไซต์เมืองนอกบอกกันนะก็คือประมาณ 60 ตัวอักษรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเนี่ยเวลาที่เราตั้งชื่อคลิปแล้วเพื่อความชัวร์อย่างไรก็เอาชื่อที่เราตั้งนั่นแหละนะครับไปใส่ในเว็บไซต์ประเภทที่เขาเรียกว่าอะไรนะ word counter ก็คือให้เขานับดูซิว่ามันมีกี่ตัวอักษร พี่น้องไปที่ Google ได้เลยนะครับ ผมจะพาไปดูเว็บไซต์ที่เขาเอาไว้นับจำนวนคำนะ เราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลานับเองนะก็พิมพ์ไปเลยนะครับคำว่า word counter ตรงนี้แล้วก็ไปดูนะครับมีเว็บไหนบ้าง ซึ่งก็มีหลายเว็บนะครับเอาเว็บแรกเลยง่ายๆเลยนะ wordcounter.net ก็ได้นี่นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะ เสร็จแล้วเนี่ยพี่น้องก็เอาเจ้าตัวอะไรเอ่ย ตัวชื่อนั่นเองนะชื่อที่เราเนี่ย ตั้งชื่อคลิปแล้วใส่มันลงไปได้เลยตรงนี้เห็นไหมครับใส่เข้าไปเลยนะ ปุ๊บนี่ เห็นไหมครับมีทั้งหมด46ตัวอักษรเองแบบนี้เซฟนั่นเอง นะครับนะนับไปที่ตัวอักษรนะอย่างเช่นยอยักษ์ก็1ตัวออ่างก็1ตัวเว้นวรรคก็1ตัวแบบนี้ก็พยายามอย่าให้มันเกิน60หรือเกินได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าภายใน60ตัวอักษรเนี่ย อ่านแล้วต้องเข้าใจว่าคลิปของเรามีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร แบบนี้ก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสให้คนคลิกดูคลิปเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ อันนี้ก็คือกรณีแรกนะครับแล้วก็วิธีการตั้งชื่อนะครับผมก็เลยอยากจะแนะนำนะ คือพี่น้องหลายคนเนี่ยบอกว่าเอ๊ะตั้งยังไงมันก็เลย60ตัวอักษร เหตุผลก็คือว่าส่วนใหญ่เนี่ยชอบที่จะเอาชื่อช่อง นะเอาชื่อรายการหรือชื่อตอนเนี่ยมาขึ้นก่อนส่วนตัวผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยเอารายละเอียดเนื้อหาขึ้นก่อน นะยกตัวอย่างเช่นคลิปนี้นะครับถ้าผมจะทำคลิปสอนเกี่ยวกับเรื่องของผัดไทยสูตรโบราณในเสก นะสมัยก่อนเราอาจจะตั้งชื่อคลิปว่าสร้างอาชีพตอนที่1ผัดไทยสูตรโบราณในเสกอันนี้เนี่ยมันอาจจะเลย60ตัวอักษรแล้วคนเนี่ยอ่านแล้วจะไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นเอารายละเอียดขึ้นก่อนดีกว่านะครับพี่น้องเพราะว่าคนดูเนี่ยนะครับเขาไม่ได้สนใจหรอกนะว่าจะเป็นชื่อรายการอะไร เขาก็ไม่ได้สนใจด้วยนะครับว่ามันจะเป็นตอนที่เท่าไหร่เริ่มต้นเราก็ต้องพยายามชวนให้เขาเนี่ยกดดูคลิปของเราก่อนให้ได้นั่นเองแล้วที่เหลือเนี่ยเขาก็จะไปติดตามเองว่าเอ๊ะตอนไหนแล้วอะไรอย่างไรเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือรายละเอียดเนื้อหา ก็คือคำว่าผัดไทยสูตรโบราณในเสกอันนี้ชัวร์ๆนะครับไม่เกินอยู่แล้วแล้วค่อยตามด้วยตอนหรือถ้าไม่มีตอนก็ไม่ต้องใส่แล้วก็ค่อยตามด้วยชื่อรายการนี่รายการสร้างอาชีพส่วนชื่อช่องผมคิดว่าเราไม่จำเป็นจะต้องใส่นะเพราะว่า คือคนดูจะเสิร์ชด้วยชื่อช่องเนี่ยผมว่ามีโอกาสน้อยมาก นะยกเว้นว่าเราจะเป็นเซเลบดาราที่มีชื่อเสียงอย่างนี้เนี่ยก็มีโอกาสนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือกรณีแรกนะ ว่าเราเนี่ยตั้งชื่อคลิปต้องระวังอย่าให้มันเกินนะครับ ต่อมาเป็นกรณีที่2ก็คือ ผมเห็นพี่น้องหลายคนนะ ตั้งชื่อแบบว่าใช้คำเนี่ยมันกว้างๆแล้วก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจงอะไรเลยเช่นนะครับถ้าผมไปเที่ยวสวนจตุจักรวันอาทิตย์นะ หลายคนก็จะพิมพ์แบบนี้เนี่ยเที่ยวสวนจตุจักรวันอาทิตย์ อ่านแล้วเป็นยังไงครับพี่น้องอ่านแล้วก็เกาหัว3ทีแก้แก้แก้นะคือมันไม่ได้ชวนดึงดูดให้คนอยากจะคลิกดูถามว่าผิดกฎอะไรไหมมันไม่ได้ผิดแต่ถ้าคนดูเขาไม่อยากคลิกดูแล้วเนี่ย นะอันนี้งานเข้าหนักกว่าอีกเพราะว่าคลิปที่ทำไปคนไม่กดดู ยอดวิวไม่มีคนติดตามไม่เพิ่มแบบนี้ก็ไม่ผ่านกฎแล้วก็จะไม่มีรายได้ด้วยนะครับนะวิธีแก้ไขสำหรับผมนะก็คือว่าเวลาตั้งชื่อนะครับพี่น้องเนี่ยควรจะมีคำเฉพาะเจาะจงลงไปด้วย แล้วก็พยายามตั้งให้มันน่าสงสัยแล้วก็ ประมาณว่าชวนมีคำถามด้วยยกตัวอย่างเช่นนะครับจากคลิปเดิมเลยนะว่าไปจตุจักรใช่ไหมวันอาทิตย์ ก็กลายเป็นนี่เกิดเหตุการณ์สำคัญอะไรในจตุจักร เห็นไหมครับก็จะทำให้คนดูเนี่ยชวนสงสัยเอ๊ะเกิดเหตุการณ์อะไรเหรอเนี่ยหรือว่าเป็นการเชิงตั้งคำถามแบบนี้แล้วก็คำเฉพาะเจาะจงก็คือ12กันยายน68นี่ นะรับรองว่าโอกาสที่คนจะคลิกดูแบบนี้เนี่ยมันก็จะมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะแล้วผมก็มียกตัวอย่างจากช่องนึงนะครับที่ผมเห็นแล้วเนี่ยก็โอ้โห แม่ทำได้ดีเลยนะก็คือช่องของคุณลุงชาญนั่นเอง คุณลุงชาญเนี่ยทำเนื้อหานะครับเกี่ยวกับเรื่องว่าย้อนเวลา นะปีนั้นปีโน้นปีนี้เนี่ยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง นะอย่างเช่นอันนี้นะ2523เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นตอนที่ผมกำลังเด็กๆอยู่เลยนะเนี่ย นะครับอันนี้ก็คือ ย้อนเวลากับลุงชาญปี 2523 อันนี้ก็คือเฉพาะเจาะจงใช่ไหมแต่ส่วนตัวผมขออนุญาตแนะนำคุณลุงชาญนะก็คือว่าถ้าเราไปเฉลยเลยเนี่ยว่าปี 2523 เนี่ยจอห์นเลนนอนถูกยิงหรือว่าเปิดสวนสยามแบบนี้เนี่ย พี่น้องเห็นไหมครับว่ามันจะเป็นจุดจุดจุดคนดูอ่านแล้วก็จะงงว่าเอ๊ะกำเนิดอะไรวะเนี่ย นะถ้าเป็นผมนะผมจะตั้งเป็นแนวแบบว่าเฉพาะเจาะจงคือ 2523 แต่ผมจะตั้งเป็นแนวว่าใครถูกยิงอีกอย่างนี้เนี่ยก็คือเป็นแนวแบบว่าชวนให้สงสัยเป็นคำถาม มีสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่เกิดขึ้นกรุงเทพอันนี้น่าจะเลย60แล้วนะแต่ใครถูกยิงอันนี้ไม่น่าจะเลยเห็นไหมผมว่าถ้าตั้งแบบนี้แล้วเนี่ยน่าจะมีโอกาสที่คนเนี่ยนะครับจะคลิกดูมากกว่าแล้วถ้าเป็นผมนะผมก็จะเอาหน้านี่แหละจอห์นเลนนอนนี่แหละผมจะใส่ให้มันเบลอๆนิดนึงไม่ให้คนมองชัดเจนว่ามันคืออะไร เพื่อที่ว่าจะทำให้คนสงสัยเอ๊ะใครเหรอเนี่ย แล้วก็มีโอกาสที่เขาจะคลิกดูมากยิ่งขึ้นนะนี่รูปภาพก็จะเบลอๆหน่อยนะครับผมเห็นไหมครับอันนี้ก็คือหลักการ นะที่พี่น้องหลายคนเนี่ยอาจจะทำมาแล้วอาจจะไม่ถูกต้องแล้วก็พลาดโอกาสที่จะได้ยอดวิวเพิ่มนั่นเอง ต่อมา ก่อนที่จะไปดูข้อที่3นะครับที่พี่น้องหลายคนมักจะทำผิดนะ ท่านไหนนะครับผมที่อยากจะมีรายได้เสริมจาก YouTube นะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง หรือว่ากลัวทำคลิปแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครดูนะแล้วก็ไม่อยากจะเสียเวลาแล้วก็เสียเงินลองผิดลองถูกแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะต้องมานั่งเรียนยาวๆนะครับผมเนี่ยมีเครื่องมือเนี่ยเอาไปให้ใช้ได้เลยนะแล้วก็ใช้มือถือเริ่มได้ทันที ท่านไหนสนใจอย่างไรนะครับผมมีทั้ง ebook และก็คอร์สเรียนออนไลน์นะครับพี่น้องก็สามารถทักมาคุยกับผมได้ที่ LINE ที่ชื่อว่า @เศษ YouTube ด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับต่อมาข้อสุดท้ายนะก็คือ นี่นะครับ ชื่อคลิปของเราเนี่ยเราอาจจะลืมใส่คำที่คนพิมพ์ค้นหาลงไป นะยกตัวอย่างเช่นนะครับคลิปนี้เนี่ยผมสอนวิธีการเลือกซื้ออะโวคาโด เพราะฉะนั้นนะครับหลักๆเลยนะคือพี่น้องเนี่ยจะต้องมีคำว่าอะโวคาโดอยู่ในคลิปด้วยแล้วก็ต้องมีคำว่าเลือกซื้อด้วยนะเพราะว่าผมทำคลิปสอนวิธีการเลือกซื้อ นะแต่ถ้าพี่น้องตั้งชื่อคลิปแบบนี้เนี่ยมันก็ถูกตามหลักการเลยนะ คือมีคำที่คนพิมพ์ค้นหาด้วยตัวสีแดงตัวนี้ใช่เลย แต่ว่า ฟังแล้วเป็นไงครับมันดูแบบว่า เล็กแห้งจืดจืดชืดชืดนะมันไม่ได้มีความเข้มข้นไม่ได้เหมือนต้มยำเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องใส่พริกไทยใส่กระเทียมลงไปให้มันดูเข้มข้นมากยิ่งขึ้นผมก็เลยเติมคำว่าระวังเสียเงินฟรีเห็นไหมทำให้คนชวนสงสัยแล้วก็เป็นคำถามว่าเอ๊ยยังไงเหรอถ้าไม่รู้วิธีเลือกซื้ออะโวคาโดนะถ้าเป็นแบบล่างเนี่ยผมว่าโอกาสคนคลิกดูก็จะเพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็คือ ในข้อที่3นะครับเราจะต้องมีคำที่คนพิมพ์ค้นหา คือคนอยากรู้เรื่องอะไรเราจะต้องมีคำนั้นในชื่อวิดีโอด้วยนั่นเองนะสรุปแล้วนะครับทั้ง3ข้อก็คืออันแรกนะชื่อคลิปเนี่ย ไม่ควรจะยาวเกิน60ตัวอักษร ไม่งั้นมันจะเป็นจุดจุดจุดและคนดูจะอ่านแล้วไม่เข้าใจข้อที่2ก็คือว่าควรจะมีคำเฉพาะเจาะจงน่าสงสัยมีคำถามอยู่ด้วย แล้วก็ชื่อคลิปนะครับผมไม่มีคำที่คนพิมพ์ค้นหาเนี่ยแบบนี้เนี่ยโอกาสที่คนจะหาคลิปเจอก็จะยาก นะยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะเกิดเหตุการณ์สำคัญอะไรในจตุจักรนี่มันจะตรงกับอะไรครับ น่าสงสัยแล้วก็มีคำถาม แล้วก็เฉพาะเจาะจงก็คือ12กันยาก็คือวันนี้นั่นแหละ68นั่นเอง นะครับเห็นไหมอันนี้เนี่ยก็คือคลิปมีคำที่คนพิมพ์ค้นหาก็คือคำว่าจตุจักรนั่นเองเห็นไหมครับนี่คือหลักการทั้งหมดนะครับพี่น้องสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะท่านไหนใช้แล้วเห็นผลอย่างไรก็มาพิมพ์คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นั่นเองนะแล้วก็สุดท้ายครับขออนุญาตฝากนะครับซาลาเปา plant-based คุณล้วงควงตะหลิวนะเหมาะสำหรับซื้อไปฝากญาติผู้ใหญ่เพราะว่าอร่อยและก็ดีต่อสุขภาพด้วยไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะครับสายเจมังสวิรัติวีแกนทานได้ทั้งหมดเลยมีแต่ธัญพืชกับธรรมชาติล้วนๆนะไม่ว่าจะเป็นไส้เม็ดบัวแมคคาเดเมียถั่วลูกไก่ เห็ดออรินจิ ฟักทองญี่ปุ่น แอลมอนด์ช็อกโกแลตนะตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ สั่งซื้อกี่ลูกก็ได้ ผมจะมอบอีบุ๊กสอนตัดต่อด้วย CapCut ให้ฟรีมูลค่า 490 บาทเลยนะตัวนี้พี่น้องก็ทักมาคุยกับพี่สาวผมได้นะ ที่ไลน์ที่ชื่อว่าแอดแกรนมาล้วงนั่นเอง ขอบคุณพี่น้องที่ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับนะแล้วก็ นะครับแล้วก็พี่น้องท่านไหนครับผมที่ยังไม่มีไมโครโฟนอย่างไรนะอันนี้เป็นไมค์ไร้สายที่ผมใช้มาตลอดเลย ทุกคลิปของผมเนี่ยทำไมเสียงชัดจังจานเพราะว่าใช้ไมค์ตัวนี้ไมค์ J11 เป็นไมค์ไร้สายนะ ใช้ได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนะครับใช้งานง่ายมากๆครับผมเอาตัวนี้เสียบเข้าไปที่ตูดมือถือปุ๊บเปิดปุ๊บใช้ได้เลยนะครับแล้วก็สัญญาณดีด้วยระยะห่างประมาณ 5 เมตร เสียงยังชัดอยู่เลยนะครับไม่ต้องกลัวเสียงรบกวนเลยนะ ตัวนี้ตัดเสียงรบกวนได้ดีมากๆนะครับแล้วก็เวลาชาร์จง่ายมากๆครับผมเสียบตูดเลยโบ๊ะเสียบกับ USB เสียบไปชาร์จเสร็จแล้ว จบแล้วตัวนี้ J11 นั่นเอง พี่น้องก็สามารถสั่งซื้อที่ด้านล่างได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ความสำเร็จเกิดจากการลงมือทำนะครับ ไม่ใช่มานั่งอธิษฐาน ไม่ใช่มานั่งแต่ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ทุกอย่างเนี่ยเราอยากจะได้อะไร เราก็ต้องทำสิ่งนั้นนะ you are what you do นั่นเองนะถ้าอยากจะมีรายได้จาก YouTube พี่น้องก็ต้องขยันหมั่นศึกษา แล้วก็ลงมือทำไปเรื่อยๆ เราก็จะเก่งขึ้นนะฝีมือเราดีขึ้นช่องเราก็จะโตขึ้น แล้วเราก็จะผ่านกฎสุดท้ายเราก็จะมีรายได้นั่นเอง ท่านไหนยังไม่ผ่านกฎอย่างไร ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ เพราะว่าเราก็จะสู้ไปด้วยกันแล้วก็จะมีรายได้ไปด้วยกันแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ ลงมือเฮ็ด